สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูค่ะเดินสายมูคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาติดตามรับฟังกันได้ที่ YouTube RMUTP Live ช่องนี้เลยนะคะ เดินสายมูของเราค่ะก็ตามชื่อเลยนะคะฝนก็จะนำเรื่องราวของสายมูที่ไหนมูแล้วดีมูแล้วดังมูแล้วเด็ดเนี่ยฝนก็จะรวบรวมนำมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้เป็นประจำเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะฝนจะชวนสายมูทุกท่านนะคะมารู้จักกับดิวาลีเทศกาลปีใหม่ของชาวฮินดูกันค่ะว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไรต้องเตรียมตัวแบบไหนนะคะในการที่เราจะเข้าร่วมกับเทศกาลดิวาลีก่อนที่เราจะไปร่วมงานเฉลิมฉลองกันนะคะที่เขาจะจัดขึ้นกันที่ย่าน Little India ค่ะ ดิวาลีนะคะหรือที่รู้จักกันว่าเทศกาลแห่งแสงไฟเป็นเทศกาลสำคัญของชาวฮินดูทั่วโลกเลยค่ะจะมีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ของชาวฮินดูและระลึกถึงชัยชนะของแสงสว่างเหนือความมืดมิด ในประเทศไทยก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลดิวาลีเช่นกันโดยเฉพาะในชุมชนชาวอินเดียในย่านของพาหุรัตน์นะคะแล้วก็คลององอ่าง สำหรับดิวาลีหรือว่าดีปาวาลีนั้นนะคะถือได้ว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวอินเดียแล้วก็ยังเป็นวันบูชาพระแม่ลักษมีด้วยโดยคำว่าดีหรือคำว่าดิบค่ะก็คือหมายถึงว่าประทีปหรือว่าแสงสว่างส่วนอีกคำที่นำมาผสมกันนะคะก็จะเป็นอวลิหมายถึงแถวหรือว่าแนวเมื่อนำมาผสมรวมคำกันแล้วนะคะในภาษาสันสกฤตจะมีรูปเป็นทีปาวาลีในภาษาฮินดีนะคะก็จะออกเสียงเป็นดีปาวาลีซึ่งหมายถึงประทีปที่ชาวอินเดียจุดไว้แล้ววางเป็นแถวนอกบ้านของตนเองอย่างงดงามค่ะสำหรับต้นกำเนิดของเทศกาลดิวาลีนั้นนะคะก็มาจากความเชื่อของทางอินเดียตอนเหนือค่ะว่าเป็นการเฉลิมฉลองการเสด็จนิวัตของพระรามพร้อมกับนางสีดาพระลักษณ์และหนุมานกลับคืนสู่เมืองอโยธยาค่ะหลังจากที่ได้ทรงพเนจรอยู่ถึง14ปีด้วยกันซึ่งเวลา14ปีนี้ค่ะรวมไปถึงช่วงเวลาที่ทรงพิชิตราวนะหรือที่ไทยเรียกว่าทศกัณฐ์ด้วยเรียกได้ว่าเป็นชัยชนะแห่งความดีงามที่อยู่เหนือความชั่วร้ายเปรียบเสมือนกับแสงสว่างของประทีปที่สว่างไสวเหนือความมืดมัวอันเป็นที่มาของชื่อเทศกาลนั่นเอง สำหรับหลายท่านที่สงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วเทศกาลดิวาลีนั้นเกี่ยวข้องกับพระแม่ลักษมียังไงทำไมเราต้องไปไหว้พระแม่ลักษมีในช่วงของเทศกาลดิวาลีด้วยเนื่องมาจากว่าชาวฮินดูนั้นเชื่อกันค่ะว่าพระรามนั้นเป็นร่างอวตารของพระวิษณุและนางสีดาเองก็เป็นร่างอวตารของพระแม่ลักษมีพระชายาของพระวิษณุที่อวตารลงมาเคียงข้างพระวิษณุในทุกๆภารกิจประกอบกับในอินเดียค่ะจะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่มองว่าวันดิวาลีนั้นเป็นวันเกิดของพระแม่ลักษมีด้วยก็เลยทำให้ผู้คนนิยมไปบูชาพระแม่ลักษมีในช่วงของเทศกาลนี้นั่นเองในเทศกาลดิวาลีค่ะชาวฮินดูก็มักจะออกไปจับจ่ายซื้อของเหมือนกับในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะคะแล้วก็คริสต์มาสเลยรวมไปถึงออกมาจุดพลุหรือว่าดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองตลอด 5 วันของการจัดเทศกาลด้วยเดือนในวันแรกค่ะก็คือวันทันเตรัสค่ะสมาชิกในครอบครัวก็จะมีการทำความสะอาดบ้านแล้วก็ซื้อทองชิ้นเล็กนะคะแล้วก็จะเน้นบูชาพระแม่ลักษมีในวันนี้ด้วยถัดมาในวันที่2ค่ะก็คือวันนารกะจตุราคสีค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันดีปาวลีเล็กวันนี้ก็จะเป็นวันที่รำลึกถึงการทำลายล้างอสูรที่มีนามว่านรกาสูรค่ะบางครอบครัวนะคะก็จะมีการสวดมนต์เพื่อเป็นการรำลึกถึงบรรพบุรุษของตนเองในวันนี้ด้วยเข้าสู่ช่วงวันที่3นะคะก็จะเป็นวันบูชาพระแม่ลักษมีค่ะถือได้ว่าเป็นวันหลักของเทศกาลเลยชาวฮินดูค่ะก็จะมีการขอพรจากพระแม่ลักษมีเพื่อความเจริญรุ่งเรืองพร้อมกับจุดประทีปและประดับประดาวางเป็นแถวเป็นแนวอย่างสวยงามค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีการจุดประทัดและไปวัดเพื่อไหว้พระด้วย ถัดมาในวันที่4ค่ะก็คือวันโฆษณบูชาค่ะเป็นวันที่ระลึกถึงชัยชนะของพระกฤษณะที่มีต่อพระอินทร์ราชาแห่งทวยเทพแล้วก็ยังเป็นวันแรกของเดือนการติกะด้วยหลายคนก็เลยนับนะคะว่าวันนี้นั้นถือได้ว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ค่ะ และสุดท้ายวันที่5นะคะวันพายดูสค่ะคำว่าพายนั้นนะคะจะแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายก็ได้ในวันนี้เองค่ะพี่ชายน้องสาวหรือว่าน้องชายพี่สาวก็จะมีการร่วมฉลองค่ะเพื่อเป็นการเสริมสร้างความผูกพันระหว่างพี่น้องโดยพี่สาวหรือน้องสาวนะคะก็จะไหว้ขอพรให้พี่ชายหรือน้องชายนั้นประสบความสำเร็จด้านการงานหรือพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป สำหรับเทศกาลดิวาลีค่ะจะมีการกำหนดตามปฏิทินจันทรคติทำให้ในทุกๆปีนั้นในช่วงของเทศกาลดังกล่าวก็จะไม่ตรงกันเลยและในปี 2567 ปีนี้นะคะจะมีการเริ่มฉลองกันในวันที่ 31 ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนภายในประเทศไทยนั้นนะคะก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลดิวาลีเช่นกันโดยเฉพาะในย่านของชุมชนชาวอินเดียนะคะอย่างย่านพาหุรัตน์แล้วก็คลองโอ่งอ่างที่นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์กลางของชาวชุมชนชาวอินเดียในประเทศไทยที่นี่ก็เลยเป็นสถานที่ในการจัดงานเทศกาลดิวาลีที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีสีสันที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะโดยกิจกรรมต่างๆของเทศกาลดิวาลีในประเทศไทยนะคะก็จะมีขบวนแห่ค่ะขบวนแห่นี้ก็นับได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับการชมขบวนแห่ที่มีความสวยงามตระการตาเต็มไปด้วยสีสันแล้วก็เสียงดนตรีโดยมีการประดับตกแต่งด้วยโคมไฟแล้วก็รูปปั้นต่างๆที่มีความหมายทางศาสนาการจุดโคมค่ะชาวฮินดูก็จะมีการจุดโคมไฟเพื่อเป็นการต้อนรับเทพเจ้าและเป็นสัญลักษณ์ของการนำพาความสุขและความเจริญมาสู่ชีวิตการจุดพลุก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมโดยจะมีการจัดแสดงพลุไฟสวยงามตระการตาในหลายพื้นที่เลยมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมค่ะของอินเดียนะคะมากมายเลยในงานค่ะไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำแบบบอลลีวูดการแสดงดนตรีแล้วก็การสาธิตการทำอาหารอินเดียมีตลาดนัดนะคะที่มีการจัดจำหน่ายสินค้าแล้วก็อาหารอินเดียมากมายให้ผู้ที่สนใจได้เลือกหาซื้อกันเทศกาลดิวาลีนะคะถือได้ว่าเป็นเทศกาลแห่งแสงสว่างและก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของชาวไทยเชื้อสายฮินดูหรือว่าคนที่นับถือพระแม่ลักษมีนะคะก็จะมีการร่วมเฉลิมฉลองกันในวันนี้ด้วยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันขึ้นปีใหม่ของชาวฮินดูหลายคนก็เลยนิยมตกแต่งบ้านให้สวยงามแล้วก็ใช้เวลาช่วงนี้ค่ะไปพบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงรวมถึงจัดงานรื่นเริงกันด้วยส่วนใครที่อยากจะรู้จักงานเทศกาลดิวาลีให้มากขึ้นนะคะก็สามารถไปเที่ยวชมงานกันได้นะคะก็จะมีทั้งขบวนแห่การจุดโคมจุดพลุการแสดงศิลปวัฒนธรรมการจำหน่ายสินค้าอาหารอินเดียมากมายเลยนะคะลองไปเที่ยวชมกันได้ที่บริเวณคลองโอ่งอ่างแล้วก็ที่ย่านพาหุรัตน์หรือว่า Little India หลายๆคนนะคะอยากจะลองไปเที่ยวชมเทศกาลนี้ดูนะคะก็สามารถไปกันได้ก็จะมีการจัดงานกันเช่นเดียวกันค่ะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วนะคะครั้งหน้าจะพาไปมูที่ไหนกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ